คลับแฟนคลับโตโน่เต็มสตูดิโอของเราเลยมาแต่เช้าเลยนะฮะมาเพื่อต้อนรับเขาคนนี้นะครับโตโน่ขอบคุณที่อยู่กับเรานะครับ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณครับอ่ะเราปิดรายการดีกว่าขอบคุณมากครับโตโน่ครับ
ยังครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับ
ยังมีเวลาเหลือเยอะต้องบอกต้องชมทีม
ครับ
art หน่อยนะฮะอุตส่าห์เนรมิตสตูดิโอของเราเป็นธีมแขกอินเดียมากในเช้านี้ออกอากาศแค่ สิบ นาทีนะฮะลงทุนกันขนาดนี้เลยนะครับอ่ะคุณโตโน่เปลี่ยนจากธีมอินเดียไปหน่อยเป็นธีมจีนดีกว่าหงส์เหนือมังกรเนี่ยถือว่าเป็น
ครับ ครับ
musical ซึ่งคนพูดถึงเยอะมาก
ใช่ใช่ครับ
นะฮะได้ข่าวว่าจะมีการเพิ่มรอบด้วย
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวผมเอาเอาของมาให้พี่วูดดี้ด้วยนี่ครับ
นี่อะไรครับนี่
เป็น ซี เอ็ม ซี ครับ
เซฟซี่เหรอครับ
ใช่ ซี เอ็ม ซี หงส์ในมังกรครับ
หงส์เหนือมังกรมีของเล่นด้วยโอ้สุดยอดเป็น
ใช่
ซี เอ็ม ซี นี่คือยังไงมันคือดินสอไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าเราออกแบบมาให้เหมือนกับ
อ่ะ
ซี เอ็ม ซี
สามารถใช้
ใช่ใช่ครับ เสี่ยงทายว่าใครคือ เนื้อคู่ของเรา
ถูกต้อง
ครับ
นะครับแล้วเราก็เขียนเองเลยนะเขียนเองเลยนะฮะ
เขียนเองเขียนชื่อไปครับ
โอเคเมื่อช่วงที่แล้วเราถามคำถามนะครับว่าใครคือแฟนตัวจริงของโตโน่กันแน่เรามีทั้งหมดสาม choice ด้วยกันนะครับซึ่งในการนะผมคิดก่อนว่าใครเอ่ย มีมีนพิชยาช่องเจ็ดมีเกรซสตาร์แล้วก็มีวิววรรณรสตอบว่า
มีมีมีถูกทุกข้อไหม
อ่าไม่มีไม่มีไม่มีตอบว่าตอบว่า
ไม่มีถูกข้อ ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เลย สามคนที่ว่าไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ครับผมปลื้มเขาเขาน่ารักดีครับแต่ไม่ไม่ใช่แฟนผม
อ่าอ่าโอเค เดี๋ยวหลังไมค์แล้วกันว่าใครคือแฟนตัวจริงนะครับเพราะว่าถ้าคุณรู้ความจริงคุณอาจจะกรี๊ดได้นะคุณผู้ชมละครเวทีหึงหงจะบอกหึงหงเหนือมังกร
โอเคครับ
The Musical เนี่ยนะครับที่นำแสดงโดยโตโน่แล้วก็รวมไปถึงแพทสุธาสินีแล้วก็แบงค์ดวงคลาสนั่นเองนะครับจะเพิ่มรอบถึงวันอาทิตย์ที่
พี่แบงค์ครับพี่แบงค์ครับ
ยี่สิบสี่
ครับเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับครับ
ตุลาคมนี้ รอบสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับรอบสุดท้าย
ขยายไปถึงปีใหม่เลยดีไหม
ไม่ไม่ไม่ขยายแล้วครับ
บอกพี่บอยเลยขยายไปถึงปีใหม่เลยเล่นทุกคืน
ครับถึงยี่สิบสี่ตุลาพอ
เพราะความฝันของแกก็คือมีละครเวทีให้ดูทุกคืนแต่ว่าพี่น้องชาวไทยให้การตอบรับดีมากแต่นักแสดงต้องพักบ้างนะครับคุณผู้ชมฮะจะ
ดีมากดีมาก ไปดูหรือยังครับ
ยังครับเพราะยังไม่ได้บัตรฟรีเลยครับ
นั่นไง
พี อาร์ Exact ไม่เคยส่งมาให้เลยนะครับช่วงนี้ใช้ทีมงานผมหมดทุกวันพี่
นั่นไง
Exact ไม่เคยส่งบัตรให้เลยเล่นจะโปรโมทให้เขา ด้วยความเต็มใจด้วยความรักกันดีรักกันดีไง
เอาเซียมซีไปก่อนครับเอาเซียมซีไปก่อน
อ่ะนะครับเล่นที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับซื้อบัตรได้ที่
ครับ ไทยทิเก็ตเมเจอร์ครับ
นอกจากนี้พูดถึงพี่บอยแล้วขอย้ำอีกนิดนึงกับ Boy Story Concert นะฮะ
ใช่ใช่ครับ
คอนเสิร์ต ยี่สิบ ปีแรกในชีวิตนะฮะการทำงานของคุณบอยถกลเกียรตินะฮะสามสิบ
ใช่ครับ
และ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้ววันที่สามสิบเอ็ดนี้เพิ่มรอบแล้วครับ
โอ้โหเพิ่มเหมือนกัน
เพิ่มรอบครับ
พี่บอยนี่ฮอตจริงๆเลย พี่บอยน่าจะเล่นละครเวทีนะโทษทีคอนเสิร์ตถึงถึงปีใหม่เลย
ไม่ไม่ครับ
Exact จะทีมงาน Exact จะได้แบบว่าสบายหลันล่าที่ออฟฟิศนะพี่บอยเล่นคอนเสิร์ตทุกวันนะฮะจะมีขึ้นในวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เวลาหนึ่งทุ่มที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัย
ครับ
เธียเตอร์เช่นเดียวกันซื้อบัตรได้ที่
ครับ เหมือนเดิมครับไทยทิเก็ตเมเจอร์ครับ
อ่า มันเป็นเจ้าของโรงละครมันก็ดีอย่างนี้นะฮะมีสถานที่ใช้ได้ตลอดเวลานะครับเพิ่มรอบบ่ายโมงวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะฮะคุณคือ
ครับ
The Star หก ถูกไหม
ใช่ครับ
คุณเล่นใน The Star หก แต่ว่า The Star เจ็ด จะเปิดแล้ว
ใช่ใช่ครับ
อ่าจะเปิดรับสมัครแล้ว
หกพฤศจิกายนนี้ครับที่ตึกแกรมมี่
ครับ โอเคนะฮะใครที่สนใจก็รีบไปสมัครแสดงคุณยังเหลือเวลาประมาณปีหนึ่ง
ครับ ไม่มีปัญหาครับ
เอ่อความฮอต
ให้คนมาตามหาความฝันกันเยอะ
เออแต่ว่าพอจบ The Star หก หรือ เจ็ด ปุ๊บคุณก็ยังทำงานต่อไปเรื่อยๆในวงการบันเทิงนะขอบคุณโตโน่มากๆที่มาร่วมรายการกับเรานะครับเช้านี้
ขอบคุณครับ
ขอให้มีความสุขมาก ๆ พรุ่งนี้เราจะได้มีโอกาสพบกับติ๊กชิโร่โต้ชีริกแปดโมงตรงสดทาง Modern ไนน์ ที วี กับผมวูดดี้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินข้าวต่อไหม เดี๋ยวไปเลี้ยงข้าวต้ม โอเคครับ เดี๋ยวไปเลี้ยงข้าวต้ม โอเคไหมข้าวต้มกินได้นะ
ได้กินได้ครับข้าวต้ม
โอเค
ดูดี ดูดูดี ดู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  ดูดี.